กางโต๊ะปิกพับปิกนิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนโต๊ะนะฮะก็เป็นขนาดที่ 60 นะครับ ด้านนี้ 60 อันนี้คือ 60 นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการพับก่อนนะครับ แล้วเราก็มือจับอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงออกครับ เห็นไหมฮะ พอดึงออกเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆปล่อยลงไปทีละข้างนะครับ ไปทีละข้างนะครับนะครับ เก้าอี้เนี่ยเราก็ใช้มือจับอย่างนี้นะครับ เราแค่ดึงแยกออก หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็พับลงไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ คราวนี้เรามาดูการกางนะครับ การกางเราก็ยกขึ้นมาสองข้างนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเราดันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ดันเข้าหากันปั๊บมันก็จะเป็นมันจะใหญ่กว่า เราก็จับข้างขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงข้างซ้ายขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ดันเข้าหากัน แล้วเราก็พับ ชึบคราวนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้คืออยู่ในกล่องเนี่ยมันไม่ต้องประกอบอะไรเลยครับ แค่เรายกขึ้นมาแล้ว มากางแล้วก็พับเก็บนะครับ ตัวนี้สะดวกสบายนะครับ สามารถใช้ในการปิกนิกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ